สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายพี่ป้าลุงแม่ป้าครับทุกๆคน FC ทุกคนครับอันนี้มาพาแม่เวียงมาเที่ยวเมืองโบราณครับพี่น้องวิวสวยวิวงามมาครับเมืองครับเมืองโบราณมาฮอดแล้วครับ จะพาไปเที่ยวจุดต่างๆครับพี่น้องตอนที่ไปก็สิบ่ได้หมดแล้วครับ มันหลายโพดมันกว้างครับพี่น้อง ไปครับพาเมือง เรือโบราณครับพี่น้อง ไปครับไปเมืองด้วยกันครับพี่น้อง เออ อ่ะ โอ้แม่เวียงเพิ่นยืนผานี่ครับ
สวัสดีจ้าฮ้อนพี่น้องฮ้อน
ฮ้อนหลายแม่นบ่
เบิ่งน้ำเป็นแต่อาบดีอะพี่น้องนะ
อ่า
เบิ่งน้ำเลย
บ้านน้ำ
พี่น้อง FC เอ
บ้านน้ำห้วยบ้าน้เฮาพี่น้อง
ย เมืองโบราณสวยหลายมาเบิ่งเด้อพี่น้อง มันถ่ายให้เบิ่งบ่เบิดดอกพี่น้องพี่น้องต้องมาเบิ่งด้วยตัวเองมาเบิ่งด้วยตัวเองสิงามอีหลี
มันกว้างครับพี่น้อง
เอาเรือพอเพิ่นเบิ่งเรือน่ะจ้ะเรือพระราชวังเรือพระราชวังอีหยังน่ะเรือนี่ล่ะเย็น
เพิ่นเอิ้นเรือหยังกะ
ยังเอิ้นบ่ถึงเนี่ยเรือพระที่นั่งอันนี้ ก็ชาติกูชงอะไรไม่รู้ล่ะนู่น ถ่ายเพิ่นเบิ่ง
พี่น้องงามบ่พี่น้อง
สวยหลายพี่น้อง สวย
เป็นลำน้ำยาวครับพี่น้อง มีแต่เรือครับพี่น้อง
เรืออั่นราชวังเพิ่นอีหยังล่ะพี่น้อง ยายแก้วก็บ่ค่อยสันทัดเรื่องซี้ดอกถ้าเรื่องงานน่ะยายแก้วสันทัด
นี่ครับเมืองโบราณครับ ต่อไปทุกจุดคือสิบ่ฮอดแล้วครับ
มันสันทยายบ่ถือพี่น้องแต่ว่าสวยมากอีหลีสวยคัก
มันกว้างมันไกลพี่น้อง
พี่น้องต้องมาเที่ยวด้วยตัวเองพี่น้อง
เมืองพี่น้องเมือง
ตอนนี้อั่นยายเวียงอยากอาบแต่น้ำแล้วน้ำเย็นแล้ว
น้ำไป
<laughs> น้ำเย็นน้ำพ่อ
พอ
ไหลพ่อตา ไปแต่เย็นดี
ไปครับไปเมืองหมองจุดอื่นอีกเนาะ
คือสิ พาพี่น้องไปเที่ยวบ่เบิดดอกกว้างอีหลีกว้างใหญ่ไพศาลแต่ กว้างคักกว้างแน่
ไปต่อพี่น้อง ปั่นจักรยานครับ
พี่น้องเห็นภาชนะบ่ เห็น
น้ำหนาเล่น
แนวน้ำเที่ยวสองตายายบ่พี่น้อง
น้ำหนาไป
น้ำเที่ยวของตายาย แต่ว่าสนุกเลยพี่น้อง ออกกำลังพร้อม
นี่พี่น้องปั่นจักรยาน
เห็นยี่เลี้ยงวะ เห็นแรงยันวะ
พูดนะพี่น้องยายเวียง แดดหลายครับพี่น้อง ขนาดอยู่ในฮ่มไม้ยังฮ้อนอยู่ <laughs> หม่องใดงามๆไปพาไปเด้อยาย
มาเลยตาเดี๋ยวยายแก้วนำเที่ยวเดี๋ยวยายเวียงพาเที่ยว นี่เด้อเป็นไก่เด้อ โอ้ยสวยงามนี่ดีตาโอ้ยมีแต่เรือคุณเหรอ
ไหน
โอ้ย
โอ้ยรถ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไปก่อน
เด็กเด็ก
อันนี้ซุ่มหยังก็บ่รู้จักครับกำลังสิฮอดครับ วิวงามวิวสวยครับพี่น้อง
ตาเรือเพิ่นเบิ่งเลยเรือพระที่นั่ง โอ้ยมีแต่สวยๆ พี่น้องมาเห็นเด้อ
จอดทางนายายเวียง จอดทางนานี่ไหมมันห่มไม้ห่มไม้นี่ไหม เนี่ย เบิ่งครับพี่น้อง
พี่น้องไปบ่พี่น้อง
น้ำ
พญานาคพ่นน้ำจ้ามีแต่หัวเลยลูก สวยอีหลีโอ้ยใหญ่พี่น้องมาเบิ่งเนาะ
บรรยากาศก็เย็นดีมั้งพี่น้อง
อยากให้เพื่อนมาเที่ยวนำเนาะ
มองในอยู่ใกล้น้ำนี่บรรยากาศเย็นเลยครับพี่น้องเลย
ไอเย็นช่วยช่วยพี่น้อง สวยอีหลี ตาพ่อไปเที่ยวหมองไม่อีก
ไปย่างย่างย่างไปอีก
เที่ยวหมองไม่
พี่น้องมาเมืองครับพี่น้อง พญานาคพ่นน้ำพี่น้องเอ้ย ออกมาเมืองโบราณเนี่ยพี่น้อง งามบ่ครับพี่น้อง